ครับพี่ ก็ประเด็นตรงนี้นะครับ พวกผมกับทีม เข้าไปจริงครับ ก่อนจะตั้งเพจนะแต่ว่า เป็นการลบหลู่ไหมก็ไม่ใช่เป็นการลบหลู่นะครับ พี่สังเกตดูในคลิปนะฮะ
กองระเบิดเข้าไปในวงข้าศึกนะข้าศึกโล่นหนีหมดอ่ะ
ว่าไม่ใช่เป็นการลบหลู่เราเป็นการ เล่นคลิปตลกขำๆนะครับ คือ ก่อนทำเพจขึ้นมา แล้วก็ปรึกษาทาง เพื่อนๆหรือว่าช่องทางที่เขาทำเพจอยู่ ก็ปรึกษามาหมดแล้วนะ เข้าไปตอนนั้น5 โมงเย็นเข้าไป5 โมงเย็นเพื่อจะ ไปทำรายการเนี่ยครับ ไปทำคลิปตลก ขอหวย เจ้าพ่ออะไรแบบนี้ก็ไม่ได้มีคำว่าเจ้าพ่อแต่สถานที่ตรงนั้นนะครับ ยอมรับว่าเป็น อาจจะเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับ เป็นข้างทางนะครับ เป็นสถานที่ของชาวบ้านนะครับ คือเราก็ผิดที่ว่าเราไม่ได้ขออนุญาต แต่ มันเป็นสถานที่แบบที่รกร้างเหมือนเขาเอาศาลพระภูมิหรือว่า ขยะนะครับ มาทิ้งไว้ตรงนั้น แต่ยืนยันได้เลยว่า เรามีคลิปยืนยันก่อนที่จะทำพิธี ก่อนที่จะถ่ายทำได้ทำพิธีขอขมา ครับ ได้ทำพิธีขอขมาแล้วเรียบร้อย เพื่อที่ไม่ใช่เป็นการลบหลู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่ตรงนั้นนะครับ ประเด็นนี้นะครับผมขอ อนุญาตแย้งเลยครับอนุญาตชี้แจงนะครับว่า ประเด็นนี้ไม่ได้เป็นการลบหลู่นะครับ ไม่ได้แปลว่าเฮ้ย กลัวผีกลัวสาง มันไม่ใช่ละคือตอนนั้นผมไปแค่5 โมงผมกลับ1 ทุ่มมันจะมีผีที่ไหนมาล่ะพี่ ใช่ไหม ผีที่ไหนมาหลอกกลางวันคือผมไม่รู้นะครับว่าคนแจ้งเขามีประสงค์อะไรแต่วงในของผม ในคอมเมนต์ของผมยอดติดตามของผม ผมเปิดเพจใหม่ได้แค่2 วันแล้วผมมาลงยอดติดตามของผมผู้ติดตามของผมยังไม่ถึง20 คน โพสต์ลงแค่ เพจ Facebook ใช่ปะ แล้วก็ Facebook ส่วนตัว คือแชร์มา แล้วของทีมงานของพี่แจ็คคือพี่แจ็คไม่ได้ ห้ามพี่แจ็คลงอยู่ขอลงเพจก่อนแล้วพี่แจ็คก็เอาไปลงนะครับแบบเนี้ยลงเพจเรียบร้อยแล้วผมก็ลง TikTok ส่วนตัวผมอีก2บัญชีTikTok ส่วนตัวผม2บัญชีนะฮะก็ยอดชมก็ไม่ ประมาณ100กว่า200แค่นั้นเอง ไอคลิปในเพจก็ ดูตอนนี้ก็ประมาณ ไม่ถึง300อะครับคือวงในไม่มีอยู่ละ แต่ถามว่าแชร์ในกลุ่ม มีคนเอาไปแชร์ในกลุ่มให้ผมอยู่ ไดอารี่เอาไปแชร์ในกลุ่มให้ผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไดอารี่ไปแชร์ในกลุ่มไหนบ้างแล้วมันมีประเด็นวงนอกมาแบบนี้นะ คนถ่ายทำไปลบหลู่สถานที่แบบนั้นแบบนี้คือ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจว่าให้ผมว่าไปลบหลู่นะครับคือ ผมจะสังเกตว่ามีบ้านข้างๆ ตอนผมไปที่แรกไม่มีใคร ตอน 6 โมงถึงทุ่มหมาเห่าผมละ แล้วผมสังเกตไปดูอ๋อมีคนอยู่บ้านผมก็เลยเกรงใจก็เลยบอกทีมงานว่าอ้าวพี่จะรีบถ่ายก็รีบถ่ายไม่ต้องเสียงดัง แบบนี้แค่นั้นเองไปกันแค่3คนครับก็เป็นคลิปเนี่ยตามที่
อู้เก่าดีมึนแล้วไอ้ยะ พอมือเลย
ดูในเพจดูในคลิปเลยครับ
เออ
โอ้
ว่า
ไปตั้งใดลูกไหนมา
มันเป็นคลิปตลกตลกเสียงขอหวยมี
นั่น
ที่เดียวไม่ใช่เจ้าพ่อเจ้าอะไรนักหนาแต่ด้านหลังที่พี่แจ็คนั่งก็คือเป็นพื้น
อย่างนั้น กะ
กูกระโดดลงมาก็
ดินนะจริงๆจริงๆมีต้นหินอ่อนนะฮะ
อ๋อแต่ก่อนเป็นทหารเนาะ
มีต้นหินอ่อนมีอะไรกองกันอยู่ตรงนั้นคือศาลพระภูมิกองกันอยู่ตรงนั้นผมยอมรับว่าผมขอพี่แจ็คผมขอยกไม้หินอ่อนให้ผมด้วย
แม่นแล้ว
เราขอใช้ไม้หินอ่อนตัวนี้เล่นได้ไหมพี่แจ็คบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มันเป็นของเขา ของเก่าเขาไม่ต้องเอามาก็เลยต้อง ไปหาหินมานั่งเอา
สมัย
ไม่ได้
สงครามเวียดนามแล้ว
เป็นการลบหลู่คือก็ผมก็ยกมือไหว้
ผมก็ไม่อยากจะคุยนะ
อะไรเรียบร้อยแล้วผมก็บอกน้องบอลนะฮะทีมงานให้ไปจุดธูปขอขมา
สมัยสงครามเวียดนาม
แล้วผมจะถ่ายคลิปไว้ให้ผมก็ถ่ายคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คือประเด็นตรงนี้คือผมคิดว่าเขา ไม่พอใจที่พวกผมไปเสียงดัง ไม่ใช่ไม่พอใจที่พวกผมไปลบหลู่ป่าอย่างที่เขาพูดมานะครับก็ฝากขออภัยขอโทษด้วยนะครับที่ทำอะไรล่วงเกินนะครับก็มีอะไรก็ติชมมาทางเพจ ว้าวุ่นวัยรุ่นคนเมืองได้นะครับคือคุณไม่ต้องไปคุยกันข้างนอกอะครับผมไม่โอเคแบบเนี้ยคือทักข้อความมาเลย ไปเห็นที่ไหนทักข้อความมาเลยทักส่วนตัวของเพจมาเลย ทักมาเลยว่าแบบนี้ไม่ดีนะต่อไปอย่าทำนะแบบเนี้ย